สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ วันนี้เราก็ อยู่ที่ อำเภอ วาปี เดี๋ยว คนมุงอะไรเยอะจัง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า มีแมคโครด้วย ไปทางไหน ไปทางนี้ดีกว่า ทางนั้นคนเยอะ อืม แมคโครจมนะคะ SUNWARD ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ที่ไป search มามันอ่านว่า SUNWARD จมตั้งแต่ เมื่อวานนะคะ ส่วนสาเหตุที่จม ยังไม่ทราบ ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ คนให้กำลังใจเยอะนะ สาวก็มา ตอนนี้กำลัง กำลังเอาต้น ต้นตาลมาอยู่นะคะ เมื่อกี้แม่คนล้มต้นตาลไปหนึ่งต้น ได้ไม้มาสองท่อน เดี๋ยวจะมีแมคโครมาอีกสองคัน แมคโครเสียดินหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ สองร้อยอีกสองคัน อันนี้ช่าง เมื่อวานทำอะไรไม่ได้ก็ได้สูบน้ำออก แล้วก็ตอนนี้รอช่างมาจาก บริษัทนะคะ ช่างมาถึง เมื่อกี้เขาก็จับปลากัน มาแล้วเสียงเดินมาแล้ว เห็นแขน เห็นแขนแล้ว มาแล้ว ไม่รู้จะเข้ามาได้ไหม ต้องเอารถหลบก่อน มาแล้ว ไหนเมื่อกี้บอกว่าให้เสียดินลากมาท่อนหนึ่ง น่าจะเปลี่ยนแผนนะคะ เป็นให้ สองร้อยลากมาสองท่อนเลย ใช้โซ่ลากมาเลย บุ้งกีดึงมา ยกมา ยกด้วยลากด้วย มาแล้ว เข้าได้ไหมนะ ได้ คันคันนี้ยังเข้าได้เลย แม่ชี โอ้ สุดยอดเลย ยกมาเลย มาเลยค่ะ มา โอ้ เสียงแมคโครของเสียดินมาแล้ว กำลังเดินมาด้วยความเร็วแสง <laughs> ได้ยินแต่เสียงนะ อืม มาแล้ว อ๋อ มีต้นมะพร้าวอีกต้นหนึ่ง ต้นมะพร้าวน้อย มาแล้ว เหมือนโซ่จะขาดเลย มาเลย มาเลย มาแล้ว ไปได้ไหมอ่ะ ไปทางไหน อืม อันนี้ ไม่รู้เครื่องติดหรือยังนะคะ เพราะว่าสตาร์ทไม่ติด มาแล้ว โอ้โห กองเชียร์เพียบ อ๋อ ไปขยับให้คันเข้ามาให้ได้ เราได้กลับบ้านแล้ว อยู่ในนี้สองวันแล้ว สองวันกับวันนี้นะคะ อุ้ย มดกัด
เพิ่งลงเลยนะจมเลย
อืม
ฮะ
<laughs> ดุ้งดุ้ง อืม ระวังมันกระเด็นใส่ เฮ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหล น้ำน้ำเย็นมาก เลย
หน้าบ้าน
ตอนนี้แมคโครเข้ามา ครบสามคันแล้วนะคะเพื่อมาช่วย SUNWARD SUNWARD ของเราไม่ใช่ของเราสิของคนอื่น เถ้าแก่ก็น่าจะใจชื้นขึ้นมาได้นิดนึงแล้วแหละ วันนี้ต้องขึ้นค่ะ สองร้อยสองตัว ร้อยยี่อีกหนึ่ง พอไหม ชาวบ้านแตกตื่นหมดทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กแดง ผู้ยงผู้ใหญ่ผู้สาวมาหมด อ่ะช่วยกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวมีต่อ อี พี สองนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ